สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาววิภาวีเขียวทอง เราจะพามาแนะนำโรงเรียนที่เราได้ออกสังเกตการสอนกันนะคะ นั่นก็คือโรงเรียนพระนารายณ์ โรงเรียนพระนารายณ์ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ต่อมานะคะ เราจะพามารับชมบรรยากาศในแต่ละครั้งที่เราได้ออกสังเกตการสอนกันค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นการสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/5 ในเรื่องเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะค่ะ
ดังนั้นเราจะมาเริ่มข้อที่1นะ ดังนั้น1 64ยกกำลัง5ส่วน3ตอนนี้เราเขียน64ยกกำลัง5ส่วน3อยู่ในรูปนี้เนาะ มันก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง1ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง m ถ้าเราเขียนอยู่ในอีกรูปหนึ่ง เราก็จะได้เป็น64ยกกำลัง1ส่วนเท่าไหร่ 1ส่วนเท่าไหร่ n เท่าไหร่
สาม
ยกกำลัง1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง m
ห้า
5จะเท่ากับ ตอนนี้เรา ยังไม่สามารถตัดอะไรกันได้ใช่ไหม เราสามารถเขียน64ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้ไหม ติ๊กตอก
8 8 64ป่ะครับ
ถ้าเป็น8ต้องยกกำลังเท่าไหร่
สองครับ
สอง
ถ้าเป็น8จะยกกำลัง2ถูกไหม มีอะไรยกกำลังได้อีกไหมที่ทำให้ได้64เพราะว่าถ้าเป็น 8
สี่กำลังสาม
ในกรณีนี้นะมันจะมี8กำลัง2แล้วก็4กำลัง3หนูว่าเราควรที่จะเลือกอะไรมาใช้
สี่กำลังสามป่ะครับ
เพราะว่าอะไรครับ ถูกแล้ว
มันตัดกันได้
ใช่แล้ว เราจะเลือก4ยกกำลัง3มาใช้เพราะว่ามันจะสามารถตัดทอนกันได้ ตอนนี้เราก็ตัดทอนกันเนาะ3ตัด3เราจะเหลือเท่ากับ4ยกกำลัง5ห้องนี้เก่งอ่ะ